สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณย่า เอ้ยนักเลงกัน <laughs> นอนแล้วครับเพิ่งตื่นครับ มามา มาหม่ำข้าวไปแล้วครับตอนเช้ากินข้าวเช้าแล้ว
บรรยากาศกำลังเป็นใจและแน่นอนมันมักจะผ่านไปไวฉันรู้ดีบางสิ่งกำลังไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ฉันได้พบกับเธอและฉัน
ทำอะไรกัน
ก็อาจจะคิดผิด หรืออาจจะคิดถูก
เพิ่งตื่นกันเหรอเช้าเช้า
มีแค่เราที่รู้ในคืนนี้เต้นรำกับฉันก็อย่าเพิ่งรีบเข้านอนต่อช่วงเวลาให้นานกว่านี้หน่อย ฟังเพลงกับฉันก่อนบ้าบอด้วยกันต่อวอนเธอแค่นี้พอคงไม่มากไป
สวัสดีครับ
Baby I just wanna know oh oh ว่าเธอนั้นจะไม่ let me go
ตอนเช้าเช้าเราทำอะไรกันดี
oh oh ทุกสิ่งที่เกิดมันเป็นเพราะ love oh oh แต่ความเป็นจริงมันเพียงแค่เรื่องโกหก I just wanna just wanna just wanna know.
ค่ากาแฟคนขยันครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ค่ากาแฟเฮ้ยมีมันทำอะไรอ่ะ ขอบคุณครับ วันนี้ตื่นเช้าครับวันนี้นอนเร็ว
ทำหน้าที่ตัวเองเพื่อนสู้ๆได้
ขอบคุณครับเพื่อน
สู้ๆครับ
เอ้ยเสียงเด็กที่ไหนวะ
อ้าว
<laughs> โอ้ยนักเลงเอา นักเลง
อ่าผมหลับครับ ผมเมื่อคืนผมหลับ เมื่อคืนผมนอนเร็ว ไม่ได้อยู่กับแม่เลยเมื่อคืน เมื่อคืนไม่ได้อยู่กับแม่ เพราะผมหลับ คืนนี้น้ำตาลตกอ้าว สวยละ
พี่เอ็มทำอะไรพี่เอ็ม พี่เอ็ม
เพิ่งขึ้นโก
อะไรนะ
เพิ่งขึ้นโก
โอ้โอเค
ไปเล่นกัน
อยากยิงปืนอยากยิงปืนอยากยิงปืน
อะไรอยากเล่นวาโลเหรอ
อะไรก็ได้ที่เป็นปืนตอนเนี้ย หรืออะไรก็ได้ที่เป็น shooting
เอ็งยิงปืนในนี้ดิ
ไม่มี
<laughs> แล้วเราจะยืนตรงนี้กันทำอะไรอ่ะ เราไม่ไปหาเล่นโลกันหรอ ก็ เล่นยามเช้าเฮ้ยตู้ไฟมา
ตู้ไฟตู้ไฟตู้ไฟ
ตู้ไฟมา
เข้าว่าหน่อยเข้าว่าหน่อยพี่ชีบอก
อิมบอกเมลรีวะ ไม่ไปยืนรอหลุมเลย
ไม่
ไป
ไฟ
กู
ค่อยมา
มาแล้วพี่
เดี๋ยวมันก็เสร็จนะอันเนี้ย
รูปน้อยมาครับ
อีกอันเนี้ยอีกประมาณไม่เกิน3 นาทีมันก็เสร็จแล้วมันก็มาแล้ว
ไม่ไปไปก่อนก็ได้ ไม่อันนี้จกนาน ที่ไม่จะให้ไปซ่อมไฟก่อนเพราะว่าอันนี้จกนานโอเคปะพวกเรา
เดี๋ยวเราจะไปตื้มก่อนครับ
แต่
เราควรสร้างมันไหมอ่ะ
อยากกินกาแฟอะครับ
ไม่
หืม
อยากกินกาแฟครับ กินกาแฟอะไรที่มันตาสว่าง
มอคค่าครับเพิ่มช็อต
ผมกินกาแฟแล้วง่วงอะดิ
อันนี้มอคค่าเพิ่มช็อต
กินกาแฟแล้วง่วง
สาบาน อย่าไปกินกาแฟแบบนมเยอะ
ผมกินในเนี้ยลาเต้อะผมกินไป
ๆนั่นเนี่ย
เออ
คือพี่อยากกินลาเต้แล้วพี่ง่วงพี่ก็เลยขยับเวลมาเป็นมอคค่าหน่อย
ตัวทำให้ง่วงแล้ว แต่มันขมอ่ะ
แต่มันถ้าผู้ใหญ่มองก็เราก็เป็นเด็กเหมือนเดิมอะกินมอคค่ากินลาเต้
สวัสดีครับ
แต่มอคค่าเพิ่มช็อตสักช็อตสองช็อตก็อยู่แล้วครับคือที่พี่แบบ
มันขมไหม
โก9 ชั่วโมง10 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
แต่ผมโก30 ชั่วโมงผมไม่กินเลยนะกาแฟ
ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้น่าจะมีของหรือเปล่าอันนี้
คือ วันนั้นกินขนมครับอิ่ม นอนไม่หลับ พัดยาวไม่ใช่มีของครับตั้งหลอดเอาไว้ครับตอนนั้น
<laughs>
10,000ครับเต็มเลย
ยาวเลย
ยาวเลยครับตั้งไว้เนี่ยวันประเทศจะปิดครับวันนั้นอยู่ยันประเทศปิดครับผมยาวเลย น็อกเลย
ถ้ามีคนจกนี่ไม่ทันเลยพวกเรา เล่น
หาแล้วรู้จกว่า
โตบึดจัมโบ บึดจัมบ้า
ยิงเลยพี่
ตัวหาย อม
ที่ลงได้ไหมไม่เห็นตัวชุบไม่ได้
ตายแล้วพี่ตาย
เล่นที่ลงได้ไหมไม่เห็นตัวเลย
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
แมวชุบแม่ออกหน่อย
ไม่เหลืออยู่
อ้าว
หมดครับ
อม
ตายตายตาย
อม
ประตูได้เพื่อนเล่นหน้าตู้เดียว
ไอแมวชุบแม่ออกหน่อย
เล่นเนอร์
เอาจอมแก่นได้ด้วยนะ ขอบคุณครับ
ครับผม หายตัวโอ้ยตัวหาย
ไม่หลับไม่นอนวันเล่น
ไม่หลับไม่นอนอะไรเพิ่งตื่นจ้ะ
เฮ้ยเพิ่งตื่นเหมือนกันเลยเว้ย
ใช่ตื่นเช้าเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไม่เห็นคนวะ
เล่นไงเนี่ย
พี่เมล
อาการผมเริ่มมาแล้วอาการผมเริ่มมา
ง่วงเหรอ
แก่กันตายหาตายผมละ
เอามึงสิแก่
คิดว่าไปออกกำลังกายช่วงไหนดีวะ
มึงสิป้าไอ้เหี้ยเล็ก
สวัสดีครับกบ กบ
ช่วยหน่อย
ไม่เห็นตัว
อยากจะตาย
กบทำอะไรกบ กบทำอะไรกบ
แป๊บนึงนะเพื่อน
กบ
ขัง
สวัสดีครับ
หนูตอนหนูตีอ่ะ
ยังไม่หมดเลย
หมดละ
ชุบไปเล่นชุบ
อ่อนมึงอ่อน
อ่อนที่อะไรเว้ยเพื่อนกูมาวะ
คือโดนแล้วโดนอีกอ่ะ2-1อ่ะ ชุบ
เขาออกเหรอ
เยี่ยมินมัน
ใช่
ตัวมาก
เป็นริปเปอร์ออกนะเพื่อนทุกคน
โอโลมินมินมินเดี๋ยวมึงมินไม่ออกนะเปลี่ยนใจเดี๋ยวกูตายเนี่ย
ไม่ได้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 เอาไปตายที่เดิมดิ
อะไรของมึง
ไปที่เดิมพี่เดิมพี่เดิมเดี๋ยวพี่เดิมเดี๋ยว
ออกแล้วออกเลย
แล้วเป็นไรเนี่ยออกแล้วกูเสียดีแล้วเว้ย
ไปซักอย่าตีกัน
ไม่ชุบดิ
ไฟ
วัยรุ่นอย่าตีกัน
โดนเหลี่ยมเหรอวะเอ้าเราเหลี่ยมเหรอ ใช่เหรอน้อง
กูได้ยินเสียงปิ้งอย่างไร
ใครบอกให้
วัยรุ่นอย่าตีก่อนนะ
มันชุบซ้
เออสุดยอดจริง
ำอ่ะ
สวัสดีครับ
ไอพอแม่งขอออกแล้วมันเออ
โอ้โห
ไม่มีตังค์หมดแล้ว
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ย
กบ
หวยอะไรวะ
พอโดนอีกแล้ว2-1ยังโดนอ่ะ
โอ้หวยมันโหนไอ้เหี้ย
ไอ้น้องไอ้กระจอก
อะไรกบ
อะไรกระต่าย
ไม่เป็นไรกบ
อะไรกระต่าย
กบไม่ไปเล่นลูกต่อแล้วกบ
ไป
ไป
กระต่ายอย่าตีเราได้ไหม
อะไรนะ
แล้ว
กระต่ายอย่าตีเราได้ไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหลอีเจ๊เขาจะไปแล้ว
ขึ้นมาดิอีแจ๊ดขึ้นมาดิอีแจ๊ด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเล็ก
อีแจ๊ดเลยอีแจ๊ด
โอ้
ตื่นเช้าใช่ไหมแม่
ที่มีอโล
แต่นี้คือ
ถือว่าคมนะตอนนี้ถือว่าคม
เดี๋ยวว่า
มีด
ตอนเย็นจะไปออกกำลังกายครับ
จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ได้ลุกดีนะ
จะกลับไปออกกำลังกายครับตอนนี้เรียกว่าเริ่มมีพุงละ
ไม่เคยไม่มีพุงเลยตั้งแต่เกิดมาใช่ป่ะ
แต่น้ำหนักไม่มันไม่ได้มีพุงขนาด
เชื่อพี่
มันเป็นแบบ
แต่มีคนนึงไม่มีพุงนะพี่เคยเห็นปะเด็กท้องโบอ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่า
ในโฆษณาเคยเห็นปะ
พี่อ่ะพี่อ้วนมาตลอดเนี่ยเก็ตป่ะ
ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าใช่นะ
อ้วนดำอ่ะ
หล่อด้วยคนนี้พ่อหนุ่มรูปหล่อผิวขาวแต่ผมไม่อยากผิวน้ำผึ้งอ่ะอยากผิวขาวอ่ะอยากผิว
อยากขาวเหมือนกันอยากขาวตีอ่ะ
มินผิวน้ำผึ้งปะ
ใช่
เออเหมือนพี่เลย
ขาวเหลือง
แบบผิวคนใต้อะเนาะ
ใช่ใช่
เออ
แต่ผมไม่คล้ำมาดิผมขาวเหลืองอ่ะ
ใช่เหรอขาวเหลืองเหรอของพี่แบบไอเนี้ยมันออกน้ำตาลน้ำผึ้งอ่ะน้ำผึ้ง
ปูนยังไม่มาเลยอ่ะ
หลุบซ้ายนะ
น้ำผึ้งหล่อนะ เออ
ลงซ่อมก่อน30%
เดี๋ยวลงเพื่อนเมล
มีซ่อมหนึ่งกล่องสุดท้าย
นี่ครับ
มีพี่มี
ผมไม่ฝันเลยผมไม่ฝันอะไรเลยอ่ะผมหลับแล้วผมตื่นเลยอ่ะ
ใครไม่มีอะไรผมมี
ปู่ว่าแปลกไหมครับผมไม่ผมอะฝันน้อยมากเลยในชีวิตเนี่ย
เอาหลับเหรอ
หลับแล้วตื่นเลยครับแบบพอหลับปุ๊บตื่นเลยอ่ะ
ดี นะครับดีนะ ดีมากเลยครับ
เฮ้ยพี่ผมจะเล่าให้ฟังเมื่อวานผมฝันว่าอะไร
เหมือนแบบแต่ของผมอะเหมือนแบบอยู่ดีแบบหลับไปปุ๊บแล้วมันตื่นขึ้นมาเลยอ่ะมันเป็นเพราะอะไรครับมันดีใช่ไหมครับ
มันแปลว่าหลับลึกมากๆป่ะถ้าหลับไม่ฝัน
ไม่นะแต่มีคนเปิดประตูมาก็น่าจะนี่นะ
ไม่ก็หมายถึงว่าหลับแบบไม่ฝันเขาบอกว่าแปลว่าหลับลึกมากๆหลับสบาย
ฝันอ้าว
หรือสลับกันก็ไม่รู้นะ
ก็หลับไม่ฝันไงแบบหลับแบบหลับสบายหลับสบายตื่นมาก็พักผ่อนเต็มที่ จะเล่าอะไรให้ฟังนะพูดใครจะเล่านะ
ผมเนี่ยล่ะ
เออจะเล่าอะไร
ไม่ผมฝันเว้ยฝันว่า ฟันร่วงหมดปากอ่ะในฝันอ่ะ
คือ
เคยเหมือนกันเคยเหมือนกัน
แล้วมันเจ็บมากเจ็บแบบโอ้โหเจ็บแบบ ไม่รู้จะเจ็บยังไงตื่นมานี่แบบโล่งตัดเลยว่าโอ้ฝัน
อยู่ครบเลยฝันว่าฟันล้มนะเพราะว่าพี่ดัดฟันไง
ไม่ฝัน
เออฝันว่าฟันล้ม
เออพี่ฟันล้มเป็นไงอ่ะผมจัดอยู่แต่ผมยังไม่ได้ถอดเลยสิ
ก็มันล้มอ่ะก็ มันเอ็นอ่ะมันเอ็นเก็ตปะ
อ๋อ แล้วพี่เคยฟันล้มไหม
ไม่เคยก็ใส่รีตลอด
เฮ้ย
เฮ้ยขวามือคืออะไร
ปีแรกก็ใส่ตลอดรีเทนเนอร์แต่ว่าหลังจากปีนึงก็ใส่ตอนนอนอะไรนะ
ขวามือคืออะไรพี่
ขวามืออะไรวะ
เห็นปะหอคอยเลย
อ๋อมันคือรูปไหม
อยากดัดฟันนะครับ
ใช่ดิพี่
ผมมันเป็นฟันเขี้ยวอยู่อะอยากถอนฟันเขี้ยวอะ
โอ๊ยเขาไม่ถอนเขี้ยวกันนะ
ใช่หรอ
เขาถอนฟันเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่แบบมัน
ถอนฟันกรามอ่ะ
ไม่ใช่ฟันเขี้ยวแบบนั้นคือมันเป็นฟันที่แบบ อันนี้ออกมานิดนึงอ่ะนึกออก
ฟันเกย์เหรอ
ใช่
ของผมก็ฟันเกย์เขาก็ไม่ถอนเขาไม่นี่
เขาดัดเอาใช่ปะ
ใช่เขาดึงลงเขาจะถอนก่อนฟันกราม
มันดึงแค่แป๊บเดียวนี่ใช่ปะมันก็กลับเข้ารูปแล้ว
ใช่
มันเดือนสองเดือนก็
เดี๋ยวใกล้ยิงฮะ
อุ้ย
ยืดแต่ต้องมีแต่ต้องมีแต่ต้องมี
คนเดียว
เรา
คือถ้าทำไม่ตายผมขอนะถ้าลุกอ่ะ เอ๊ะถือว่าคมถือว่าคมถือว่าคม
ถามเขาออกไหม
เออเดี๋ยวขอรอนะ
ออกไหมครับออกไหมครับ
ครับจอมแก่นออกครับ
ออกเหมือนกันครับ
นะครับ
ไปอุ้มนะครับ
พี่ต้องจบหลุมนี้ไปเรียดีก่อนก็ได้นะ
นี่มี10 วิ
เฮ้ย ยีล่า
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
สบายมาก สบายมาก
อยากไปต่อรายการวันอ่ะพี่
เออจริงๆนะถ้าพี่ไม่เลิกต่อยอ่ะพี่ว่าพี่ไปถึงนะเว้ย
มันอ่ะได้มันอ่ะ
มันเพราะส่วนสูงด้วยไงแล้วตอนนั้นคืออย่างผอมอ่ะ อย่างผอมแต่แบบกระดูกมันแข็งไง
แต่สูง ถ้าหนาด้วยนะบอกเลยสุด
กระดูกมันแข็งไงไม่ถ้า
พี่เห็นพ่อนาวี
ไม่ถ้าสูงแล้วหนา
ก็สูงอะเนาะ
ไม่ฟังนะถ้าสูงแล้วหนามันจะเจอเวทใหญ่ไง
ก็ให้พวกเฮฟวี่ไง
ใช่มันจะเจอ
อย่างพ่อนาวินนี่น่าจะนั่นอ่ะ
แต่ที่นาวินได้เปรียบอ่ะคือเจอเวทเล็กไง
อืม
นั่นคือข้อดีไหมอยากซื้อผอมแบบนั้นอะ คือน้ำหนักนาวินเท่าไหร่นะ60กว่าป่ะ
60กว่าใช่
น้ำหนักพี่แต่ก่อนก็60กว่าแต่สูง190เหมือนกัน คือผอมอ่ะ
ไม่ใช่เป็นอัน ของผมสรุปเลิกต่อยมวยไปเชิดมังกรเนี่ย
มันแบบลีนแบบสุดอะ ลีนหุ่นแบบสุด
โอเค
แล้วมันได้เปรียบไงเวลาต่อย ใช่
เห็นตอนที่ตอนฉายแต่นาวินอะไปหัว หีบเลย
อุ้ยรออะไรอะแต่อย่างแรงอะตอนนี้
เฮ้ยต่อยไหมครับเนี่ยเอา เฮ้ยผมต่อยไม่เป็นครับอย่าต่อยผมเลย
แต่ไม่มีใครคาดถึงนะว่านาวินจะน็อกนิโคยกแรกอะ
ไม่เอาครับอย่าต่อยผมแล้ว
เวอร์เกินอ่ะโคตรเวอร์อ่ะโคตรโคตรผิดคาดอ่ะ
เออโคตรโหดอะ
ต่อยดีมากเลยเนาะ
รออะไรครับ
อืม
ไม่รีบเลยนะไม่เร่งเลยอะ
โคตรโหดอะ
เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนประตูรถเลยกูปาตัว
ยก เดียวรู้เรื่อง แต่นิโคมันไม่เคยแพ้แล้วมันเพิ่งมันเราเดียวแพ้น็อกเลย
ใช่ นี่คนนี่มันแรงเท่าไหร่แรงสองป่ะ
แรงหนึ่งแรงหนึ่งแรงหนึ่ง
เปลี่ยนแล้วกูฟัง
นิโค
ก็คือรองแชมป์อ่ะถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
นาวิลได้แชมป์เลยดิ
มันจัดอย่างงี้ไงมินคือแรงหนึ่งแรงหนึ่งมาเจอกันแล้วก็มันจะได้เข็มขัดไง
อืม
แล้วก็
นาบิลก็ได้เข็มขัดแชมป์แล้วนี่
ใช่มันเป็นแชมป์อะไรนะ
แต่ยังไม่แชมป์เลยแชมป์เฉพาะกาล
ใช่
รอชนะซูเปอร์เล็กก็แชมป์จริง
ก็นี่ไงชิงกับซูเปอร์เล็กไง
ชนะป่ะคิดว่าแต่ว่าซูเปอร์เล็กก็ยังโหดอยู่อ่ะ
โอ้โหโอ้ยาก โอ้โหโหดโหดจริงตอนเนี้ยซูเปอร์เล็กอะ เขาต่อยกันถ้าต่อยแบบนับคะแนนอะซูเปอร์เล็กมันได้ทุกดอกไง แบบคะแนนถ้ายื้อไปนานๆอะคือซูเปอร์เล็กมันเก็บคะแนนโหดจัดอะ
อยากดูซูเปอร์เล็กกับตะวันฉายอ่ะ
ยากกว่านะไซ weight มันต่างกันปะ
อืม คนละรุ่นมา
ใช่เพราะตะวันฉายมันน้ำหนักเยอะไงใช่ปะตะวันฉายน้ำหนัก
ไม่รู้ว่าแต่อยากดูตอนนี้คืออยากดูแสงอาทิตย์ละ
ใช่หรอ
ที่เซ็นมา
อดี
บางจูไงบางจูดูแป๊บเดียวอ่ะ
เออบางจวยน่าดูนะเว้ย
แชมป์มวยสากลเลยนะ
ดีกีเขาจะเอาสามแชมป์อ่ะเขาจะเอาสามแชมป์โลกอ่ะที่เซ
อืมที่บอกกับชาตรี
วันไปยื่นสัญญาให้อ่ะใช่ปะ วันยื่นให้เลยอ่ะ
ใช่ โอ้ถ้าทำได้นี่โคตรเวอร์
อืม ไม่มีใครเคยทำได้ปะ
แต่รุ่นเขาก็รุ่นเดียวกับซูเปอร์เล็กไง
ใช่ โหถ้าเจอซูเปอร์เล็ก
นี่พี่เรามีสี่คน
ถ้าสี่คนเราไหวจัดเลยนะสี่คนเราอะ
แต่วันนั้นเห็นหกเจ็ดคนนะครับ
ขอแค่มียาตันเว้ย เพราะว่า
จริง
มีปืนกระบอกเดียวที่คือพี่ถูกปะ
ผมเหลือโอ้ยหมดแล้วนี่วะ โอเคแต่ผมมีฮาคิเต้นอยู่นะเดี๋ยวจังหวะรีเดี๋ยวผมเปิดเต้นให้
มึงบ้าเหรอ เป็นกับไป
<laughs>
อ้าว
ซ้ำนะเอ็มหลังกู
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> ซ้ำเฟิร์สเหรอ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นอ๋อ
เนี่ยไม่เป็นเป็นบ้าดิ
เกม เฮ้ยปูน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 พี่เมลตัวอะไรครับพี่เมล
ยังไม่เสร็จเลยรอเสร็จเลย
ไปปูนกันเอ้ยมีคนมา
ยิงได้ไหมพี่
ลงยิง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  ลงยิงนี่ อุ้ย โอ้
เชื่อ
เฮ้ย อุ้ยเต็มเลย
ผมทำไม่ได้พี่ในพุ่มอ่ะ
ช่วยหน่อยเพื่อน
จะตายนะคุณโดนซ้
ช่วยหน่อย
โยโย่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวย
เอ้ยเรื่องเอาเอดีเข้าช่อง
โอ้
ชนะพี่เอ็มไป
ขอบคุณครับ
มินชุบพี่มิน
ขอบคุณครับเอ้ยปล่อยเลยปล่อยพอเลยยอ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 ยเอง
พี่ที่ป้ายที่หมดว่ะพี่
ช่วยเลยช่วยเลย
เฮ้ยเหลืออันนึงอันนึง
ชุบพอแล้ว
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองไม่ต้องเดี๋ยวชุบเอง
คือเป็นผู้หญิงเหรอชุบเองไอ้พรดูดิพรเกียร์ดิพร
ไว้เฮียแค่นี้รู้เลยใครเลี้ยวไม่เลี้ยวอ่ะ
เลียวดิพรที่เป็นเฮด ครับดูบัตรนะครับ
ฮะ
มินอะไรนะ
ขอโทษครับ
ดูไว้นะครับทุกคน ดูน้องวินเลยนะ
ไม่ค่อยหิวเลยเนาะ
ทำไมน้องวินเป็นเด็กอย่างนี้
เป็นเด็กดีเด็กน่ารักไง
โอเคครับ
โดนแย่งที่นั่งเอา
Go to label go to label
รีของกันดีกว่า
โอ้ยน้องเอ็มขอตัวครับ
อ้าว
มันมีอะไรในใจนะ
มันมีอะไรในใจ
ลูกปูน
เอาดาบ
คุณก่อนค่อยรีของอะไรปะ
ได้ได้ได้
มีเรื่องอะไรมี
708ครับ
เอา6 วิ